สวัสดีครับนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับผมเอารถคันสวยๆนะครับปีใหม่ๆมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับคันนี้เป็น Isuzu D-Max นะครับ All New Cab โฟร์ นะครับตัวนี้เป็นตัว X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้สวยกริบเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดานะครับเนี่ยนะครับความสวยของรถคันนี้บอกได้เลยนะเนี่ยกระจังหน้าตัวใหม่นะเนี่ย นะครับเนี่ยคาดสวยกริบเลยนะครับถ้า X Series ก็จะมีคาดตรงกลางแบบนี้นะครับ อืมสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะปี สองพันยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง ด้วยตาไฟเนี่ยบอกว่าเป็นของมาจากโรงงานเลยกริบนะครับบอกได้เลยถ้าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากนะนะครับตัวนี้ก็จะมามีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านแบบนี้นะครับอยู่ด้าน ข้างมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวสูงนะครับไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกจะอยู่ขึ้นมาแบบนี้นะครับอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับอ่านะครับมาดูนะครับล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับล้อแม็กอลลอยจากโรงงานนะครับยางเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วสวยๆแบบนี้นะครับเนี่ยตัว X สวยๆแบบนี้แดงๆแบบนี้นะนะครับไฟเลี้ยวนะครับเขาจะออกตรงนี้ด้วยนะนะครับเพิ่มทัศนะในการมองเห็นสำหรับเพื่อนร่วมทางนะครับ อ่ามือจับสีเดียวกันกับตัวรถลงตัวมากนะครับมีคิ้วกันสาดให้พร้อมนะครับเป็นของ ดีแม็ก เลยนะครับตรงรุ่นนะครับตัวนี้อ่านะครับ สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในอีกครั้งหนึ่งนะเบาะนะครับก็จะเป็นสี ดำแดงนะครับถ้าเป็น X Series นะครับคอนโซลของเขาจะเป็นดำแดงนะเดี๋ยวพาชมนะ สวยๆแบบนี้นะครับล้อนะครับล้อหลังก็ตรงรุ่นนะครับสวยกริบบอกได้เลยนะครับเนี่ยไฟผมชอบมากนะครับเขาเรียกว่าไฟเป็นเลขสามนะถ้าตอนเปิดอ่า นะครับเนี่ยนะครับไฟจะเป็นทรงนี้นะครับสวยๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับก็จะมีกล้องมองหลังให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ถอยรถยากๆนะครับอ มองหลังไม่ค่อย ชัดเจน <laughs> ไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ยก็จะมีกล้องหลังให้นะครับตัวนี้ก็จะมีนะครับกันชนของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับติดมาแบบนี้โอ้สวยมากนะครับเดี๋ยวพาชมแม็กไลเนอร์นะสวยไหม อืมแม็กไลเนอร์นี่ใหม่กริบเลยนะครับโอ้โหนะครับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีของบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์อีกรุ่นหนึ่งเลยนะนะครับราคานี้บอกไว้เลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพาชมภายในของตัวรถคันนี้ภายในเนี่ยบอกว่าสวยกริบมากเลยรถแทบจะใช้งานมาน้อยมากนะครับบอกได้เลยเนี่ยนะครับอืมนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของให้นะครับตัวนี้ใส่ใส่ขวดน้ำนะครับเกียร์นะครับจะเป็นเกียร์หก speed นะครับเบาะจะเป็นเบาะดำแดงนะครับตรงรุ่นเป๊ะเลยนะครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับจะมีตัวหนังสืออีซูซุสีแดงอยู่ตรงนี้นะครับสวยมากนะเดี๋ยวผมพาฟังเสียงนิดนึงนะ หน้าจอจากโรงงานเลยนะนะครับหน้าจอเครื่องเสียงนะครับไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะนะครับหน้าจอตรงรุ่นจากโรงงาน นั่งข้างในบอกว่าคันนี้นะดับแทบจะไม่รู้เรื่องเพราะเสียงนี่แบบเงียบมากนะ เครื่องก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ด้วยระบบประหยัดความประหยัดน้ำมันนี่ถือว่าสุดยอดของ หนึ่งจุดเก้า เลยล่ะนะครับรุ่นนี้นะครับสวยๆกริบๆแบบนี้ราคานี้ก็มาก่อนได้ก่อนเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาเดี๋ยวผมพามาชมห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนี้สวยกริบนะ คันนี้ก็เปรียบเสมือนปี สองพันยี่สิบสอง นั่นแหละนะครับ รถนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่คนใช้งานปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจด ยี่สิบสอง นะครับตัวนี้ สวยๆกริบๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับระบบเบรกจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับสี่สูบ สิบหก วาล์วดีเซลนะครับประหยัดน้ำมันเนี่ยแบบสุดๆนะคันนี้บอกได้เลยนะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มนะนะครับราคาขายอยู่แค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองราคานี้ผมบอกไปเลยว่าใครมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ยตัวหนังสือ สีแดงนะครับถ้าเป็น X Series นะครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับเนี่ยน็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับเพราะว่ารถปีใหม่มากนะ อ่าถ้าเปรียบเทียบกับ โอ้ป้ายแดงก็ประหยัด ไปได้หลายตังค์นะประหยัดไปได้หลายแสนเลยนะครับสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับสมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีให้บริการสำหรับลูกค้านะครับอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับสนใจรถสวยๆแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับคันนี้จัดส่งทั่วไทยออกรถได้ทั่วประเทศนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบทางเราขอดูแลให้ลูกค้าจัดฟรีดาวน์รอผ่อนอย่างเดียวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับผมนะครับณรงค์ที่บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ จะนำรถคันสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชม สวัสดีครับ